สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
เขมรกร่างบุกรื้อลวดหนามทหารไทยสุดทนบุกชนหวิดปะทะวางกำลังแน่นภูมะเขือแอบสอดแนมเขมรเริ่มเคลื่อนไหว งานนี้หวั่นจบที่การปะทะค่ะหลังทหารไทยเหยียบระเบิดล่าสุด จากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาส่งผลให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บรวมสี่นายโดยมีหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นข้อเท้าขวาขาดเหตุการณ์นี้ถือเป็นครั้งที่เจ็ดที่ทหารไทยประสบเหตุเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ดังกล่าวและเกิดขึ้นหลังจากที่มีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาได้ไม่นานทางกองทัพบกได้ออกมายืนยันว่าทุ่นระเบิดที่พบนั้นเป็นการลักลอบวางใหม่และถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาและข้อตกลงหยุดยิงเรียกได้ว่าบรรยากาศชายแดนกลับมาคุกรุ่นอีกครั้งค่ะโดยก่อนที่ทหารเขมรจะยิงปืนเล็กเข้ามาในฐานไทยช่วงเย็นของวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกแปด หลังจากที่ทหารไทยโดนระเบิดก็ได้เกิดเหตุการณ์ทหารเขมรพากันเข้ามาป่วนหรือลวดหนามของทางฝั่งไทยโดยเห็นชัดเจนค่ะว่ากลับมายั่วยุอย่างเต็มกำลังทำให้มีการปะทะคารมกันเกิดขึ้น
ด้วย
ประเทศไทยนี่ เฮียลวดน้ำเขาใหญ่มึงดูโอ้เท่าหินนี่มอย
អាលួសធំទូចក្រៅដាក់ទៅនៅនេះដាក់នេះអត់មាន
ตี
មកបាយ
หอนขึ้นอะไรปะดาวดำมันสวยเว้ย ตีเอาสมอเขา
បានហើយ
อืม
ចេះហើយ
น่ากลัวจังเลย ต้องถอยนี่
ทั้งนี้ทางด้านของกองทัพก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะโดยทางด้านของพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทางทหารได้สั่งสามเหล่าทัพยึดมติคบทเดิมให้ใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถคงปิดด่านชายแดนสร้างรั้วยึดกฎการใช้กำลังป้องกันตนเองหากมีการกระทำที่เป็นปรปักษ์และใช้กฎอัยการศึกเตรียมแผนเป็นไปตามกฎหมายชัดเจนว่าเตรียมกลับมาลุยอีกครั้งและก็มีการเติมกำลังแน่นอนในทุกจุดชายแดนค่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเราได้เปรียบมาทางฝั่งของภูมะเขือนะคะเพราะว่าเรายึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญเอาไว้ได้นั่นก็คือยอดภูมะเขือค่ะซึ่งก็ได้มีการปล่อยคลิปจากทหารบนภูนะคะถึงวิสัยการมองเห็นซึ่งสามารถมองเห็นไปถึงถนนของฝั่งกัมพูชาค่ะแล้วก็รู้การเคลื่อนไหวได้อย่างดีเราลองไปดูมุมของบนภูมะเขือกันสักหน่อยดีกว่าค่ะแล้วจะรู้ว่าเราได้เปรียบอย่างไรบ้าง และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น